สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันวันเสาร์นะคะ วันนี้เป็นวันที่ 3 พฤษภาคมแล้วนะคะ ก็สวัสดีเดือนพฤษภาคมนะคะ เร็วมากเลย ช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างทุกคนสบายดีไหมคะ ก็มาเจอกับวันนะคะ และคูเปอร์ คูเปอร์ไปไหนดีขึ้นหรือยัง มาสวัสดีก่อนลูกมา Come on baby มีหลายคนถามถึง you หายดีหรือยัง คูเปอร์หายดีแล้วนะคะ ก็ให้กินข้าวเหนียวกับไข่ต้ม <laughs> ฟักทองไม่กินเลยค่ะ ไม่ชอบคูเปอร์ไม่เอาเลย ฟักทองอะนะคะ ไม่กินเลย มันก็เลยนึ่งข้าวเหนียวแล้วก็ ต้มไข่แล้วก็ ให้เขากิน หายเลยนะคะ ตอนนี้ก็เลย ซนแล้วนะคะ สวัสดีครับก่อน เจอกับวันก็คูเปอร์นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมคลิปค่ะ ช่วงนี้ทุกคน วัน เริ่มอากาศเริ่มเขาเรียกอะไร อุ่นขึ้นนะคะ วันก็เตรียมแปลงที่จะปลูกผักนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ อันที่หนึ่งนะคะ บริษัท ที่ทำงานวันเนาะเขากำลังจะเปลี่ยนเจ้าของใหม่นะคะ ก็ หลายๆอย่างกำลังเปลี่ยนแปลงมันก็เลยยุ่งๆ อันที่สองคูเปอร์ไม่สบายด้วย อันที่สามก็คือเริ่มจะออกไปข้างนอกทำสวนมั่งก็เลยไม่ค่อยได้ ทำคลิปเลยนะคะทุกคน วันนี้มันก็เลยจะมาในเรื่องของระบบประกันสังคมนิดนึงนะคะ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนาะ Social Security เนาะที่เราอัปเดตกันมาเรื่อยๆ มาดูกันนิดนึงนะคะ คือสำนักงานประกันสังคมนะก็มีการเปิดเผยนะคะ เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเนี่ยภายใต้การนำของทรัมป์เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างในช่วงที่เขา เริ่มบริหารนะคะ เป็นประธานาธิบดีเนาะ สำนักงานประกันสังคมนะคะ SSA ได้เน้นย้ำนะคะถึงความสำเร็จที่สำคัญ ในช่วง 100 วันแรกของรัฐบาลประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะ หน่วยงานที่จ่ายสวัสดิการให้กับชาวอเมริกันประมาณ 70 ล้านคนทุกเดือนนะคะ ทุกคนได้ผ่านการเปลี่ยนแปลงมากมาย นับตั้งแต่ที่ทรัมป์เนาะบริหารงานในเดือนมกราคม การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้นะคะ หลายอย่างเป็นผลมาจากการทำงานของกรมประสิทธิภาพรัฐบาลนะคะ โดสนะคะที่เกิดขึ้นทั่วทั้งรัฐบาลกลางเลยนะคะ SSA นะคะกล่าวถึงการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวว่า ด้วยการทำงานร่วมกับกรมประสิทธิภาพของรัฐบาล SSA ได้กำหนดแนวทางใหม่ สำหรับหน่วยงานที่ให้ความสำคัญกับการปรับปรุงการบริการลูกค้านะคะ อะไรที่ไม่จำเป็นก็ตัดออกนะคะหมายถึงลดของเสีย <laughs> เขาว่าอย่างนี้นะคะ การฉ้อโกงแล้วก็การทุจริต รวมไปถึงการเพิ่มประสิทธิภาพพนักงานให้สามารถให้บริการสาธารณะโดยตรง แต่การปฏิรูปหลายประการนะคะได้รับการตอบรับการวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงนะคะจากอดีตเจ้าหน้าที่ SSA สมาชิกรัฐสภาจากพรรคเดโมแครตนะคะและกลุ่มสนับสนุนชาวอเมริกันที่เกษียณอายุแล้วก็ พิการนะคะ SSA นะคะได้เน้นย้ำถึงความสำเร็จที่สำคัญ 13 ประการตั้งแต่การเร่งการชำระเงินสวัสดิการย้อนหลังและการขึ้นเงินรายเดือนตามที่กำหนดโดย Social Security Fairness Act นะคะของประกันสังคมไปจนถึงการปรับปรุงบริการโทรศัพท์ให้ทันสมัยและก็เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานรวมไปถึงการนำการป้องกัน การฉ้อโกงที่เพิ่มขึ้น และการอัปเดตบันทึกการเสียชีวิตเอามาใช้นะคะ SSA ระบุว่าได้ก้าวหน้าอย่างมีนัยสำคัญในการส่งมอบ Social Security Fairness Act ของประกันสังคมโดยนะคะจ่ายเงินย้อนหลังกว่า 14,800 ล้านดอลลาร์สหรัฐให้กับผู้คนมากกว่า 2.2 ล้านคนที่ได้รับผลกระทบจาก 2 บทบัญญัติที่ถูกยกเลิกนะคะโดยพระราชบัญญัติของรัฐสภาเมื่อต้นปีนี้นะคะก็คือตัว WEP แล้วก็ GPO นะคะ ก่อนหน้านี้นะคะผู้ได้รับผลประโยชน์ที่ได้รับผลกระทบจะได้รับแจ้งว่าอาจต้องใช้เวลานานนะคะถึง 1 ปีจึงจะสามารถรับเงินที่ ชำระย้อนหลังแล้วก็จำนวนเงินผลประโยชน์ที่ต่ออายุได้นะคะ สำนักงาน SSA ยังได้ยืนยันด้วยว่าพนักงานมากกว่า 3,000 คนลาออกจากหน่วยงานแล้วนะคะแล้วก็อีก 2,000 คนถูกย้ายไปทำงานในสำนักงานที่ต้องการพนักงานเพิ่ม แล้วก็ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะสำนักงานบริหารงานบุคคลของรัฐบาลกลางได้แนะนำให้หน่วยงานของรัฐบาลกลางเนี่ยรวมถึงสำนักงาน SSA ส่งแผนการปรับโครงสร้างองค์กรและก็เตรียมรับมือกับการลดพนักงานนะคะก็คือลด จำนวนพนักงานลงนะคะ หน่วยงานยังเน้นย้ำนะคะถึงการเปลี่ยนแปลงในการป้องกันการฉ้อโกงโดยนะคะกล่าวว่าได้นำเครื่องมือป้องกันการฉ้อโกงที่ได้รับการปรับปรุงสำหรับการเรียกร้องที่ยื่นทางโทรศัพท์มาใช้นะคะ แผนก่อนหน้านี้ที่จะยุตินะคะการประมวลผลสิทธิประโยชน์แล้วก็การเปลี่ยนแปลงการชำระเงินทางโทรศัพท์ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากต่อมานะคะ SSA เนี่ยได้ยกเลิกการเปลี่ยนแปลงบางส่วนก่อนประกาศว่าจะกำหนดให้นัดหมายแบบพบหน้ากันสำหรับผู้ที่มีความผิดปกติที่ระบุไว้ในบัญชีเท่านั้นนะคะก็คือคนไหนที่มีการโทรไปแล้วรู้สึกว่าไม่ใช่ บุคคลนั้นนะคะรู้สึกว่ามันผิดปกติเขาถึงจะให้ไปพบนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่อัปเดตกันนะคะ SSA นะคะระบุในข่าวเผยแพร่ว่าการอัปเดตบันทึกของบุคคลที่อายุมากเกินกว่าจะมีชีวิตอยู่ได้ถือเป็นมาตรการป้องกันการฉ้อโกงที่สำคัญ โดสนะคะยืนยันแล้วนะคะว่า คาดว่าจะดำเนินการให้เสร็จสิ้นในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าโดยมีบันทึก แบบหลายล้านรายการนะคะที่ได้รับการอัปเดตแล้ว งานดังกล่าวนะคะเริ่มขึ้นหลังจากที่อีลอน มัสก์นะคะหัวหน้าโดสซึ่งเป็นแกนนำในการลดการใช้จ่ายของรัฐบาลกลางของทรัมป์อ้างเมื่อเดือนกุมภาพันธ์นะคะว่าผู้คนหลายล้านคนซึ่ง หลายคนอาจจะเสียชีวิตไปแล้วและมีอายุมากกว่า100ปีอาจได้รับสิทธิประโยชน์จากประกันสังคมต่อมานะคะ SSA เนี่ยได้ชี้แจงว่าตัวเลขดังกล่าวเนี่ยถูกตีความผิดและบันทึกหลายล้านรายการที่อีลอน มัสก์อ้างถึงนั้นรวมถึงบุคคลที่ไม่ได้รับสิทธิประโยชน์แต่มีบันทึกที่ไม่มีวันที่เสียชีวิต อันนี้ก็เป็นเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สำคัญนะคะที่ดำเนินการใน100วันแรกของ รัฐบาลทรัมป์เนี่ย ไม่ใช่เรื่องปราศจากการวิพากษ์วิจารณ์นะคะและผลงานของโดสเนี่ยยังถูกดำเนินคดีทางกฎหมายอีกด้วยนะคะก็มีหลายๆคดีนะคะที่เขาโดนเนาะ เมื่อต้นเดือนนี้นะคะผู้พิพากษาของรัฐบาลกลางได้ออกคำสั่งเบื้องต้น เพื่อห้ามไม่ให้โดสนะคะเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลที่ละเอียดอ่อนที่ SSA เนี่ยถือครอง คำสั่งดังกล่าวห้ามไม่ให้โดสรวมถึงตัวแทนและพนักงานของบริษัทให้สิทธิ์เข้าถึงระบบที่มีข้อมูลระบุตัวตนส่วนบุคคลเช่นนะคะหมายเลขประกันสังคมบันทึกทางการแพทย์ที่อยู่บันทึกธนาคารแล้วก็ภาษี มาร์ตินโอมันลีนะคะซึ่งดำรงตำแหน่งกรรมาธิการของหน่วยงานภายใต้ประธานาธิบดีโจไบเดนกล่าวนะซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะว่าการลดจำนวนพนักงานและการทำงานของโดสเนี่ยคุกคามการจ่ายสวัสดิการล่าสุดเขากล่าวว่าการลดจำนวนพนักงานอาจส่งผลให้ระบบทั้งหมดนะคะล่มสลายแล้วก็สวัสดิการเนี่ย จะหยุดชะงักไป สักระยะหนึ่งนะคะเขาบอกงี้ สมาชิกรัฐสภาพรรคเดโมแครตนะคะรวมถึงอดีตประธานาธิบดีโจไบเดนเองก็ได้ แสดง ความกังวลเช่นกันนะคะ ก็มีการพูดในสุนทรพจน์สำคัญครั้งแรกของเขาตั้งแต่ออกจากตำแหน่งเมื่อเดือนมกราคมนะคะไบเดนกล่าวว่ารัฐบาลชุดปัจจุบันนะคะได้ใช้กำลังกับ SSA นะคะ แล้วก็ในสัปดาห์ที่ผ่านมายังมีรายงานเกี่ยวกับเว็บไซต์ SSA ขัดข้องต้องรอสายเป็นเวลานานเพื่อรับบริการทางโทรศัพท์และแบบพบหน้าและผู้รับบางรายได้รับการแจ้งว่าเสียชีวิตอย่างไม่ถูกต้องนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นใน3 เดือนนะคะ100 วันที่ทรัมป์เนี่ยมาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดี ของสหรัฐอเมริกานะคะเกี่ยวกับประกันสังคมนะคะที่มันเกิดขึ้น ลีเลนดูเด็กนะคะรักษาการคณะกรรมาธิการประกันสังคมกล่าวในข่าวประชาสัมพันธ์นะคะว่า ผมรู้สึกภูมิใจกับการทำงานอันยอดเยี่ยมของพนักงานที่ทุ่มเทของ SSA เพื่อรักษาคำมั่นสัญญาของประธานาธิบดีทรัมป์ในการ ปกป้องประกันสังคมพนักงานของเราเข้าใจถึงความเร่งด่วนในขณะนี้และได้ทำงานอย่างหนักเพื่อฟื้นคืนความไว้วางใจจากประชาชนแม้ว่ายังมีงานที่ต้องทำอีกมากมายแต่ก็ไม่มีข้อสงสัยนะคะว่า SSA กำลังดำเนินขั้นตอนที่จำเป็น เพื่อเปลี่ยนแปลงวิธีการให้บริการประชาชนไปพร้อมกับการปกป้องผู้เสียภาษีชาวอเมริกันที่ทำงานหนัก แล้วก็ดูเรกนะคะซึ่งทำหน้าที่ดูแลการเปลี่ยนแปลง ที่นำไปปฏิบัติในช่วง 100 วันแรกของการดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีของทรัมป์นะคะน่าจะถูกแทนที่โดยแฟรงค์นะคะปิชินาโนนะคะซึ่งได้รับการเสนอชื่อจากประธานาธิบดี ก็เมื่อวันที่ 2 เมษายนนะคะคณะกรรมการ การคลังนะคะของวุฒิสภาสหรัฐได้ลงมติเห็นชอบการเสนอชื่อปิชิยาโนนะคะด้วยคะแนนเสียง 14 ต่อ 13 เสียงยังไม่มีกำหนดการลงมติขั้นสุดท้ายนะคะอันนี้ก็เป็น ข่าวสารเกี่ยวกับ ลำดับขั้นตอนอะไรที่เกิดขึ้นในช่วง 100 วันแรกเกี่ยวข้องกับประกันสังคมนะคะมีอะไร เกิดขึ้นมากมายอย่างที่วันกล่าวไปทั้งหมดนะคะอันนี้ก็ <laughs> เยอะนะทุกคนข่าวเนาะมันก็จะเป็นมาเรื่อยๆเกี่ยวกับประกันสังคมนะคะเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่แต่ก็โดนวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็หยุดไปแล้วก็เอามาปรับปรุงใหม่อะไรประมาณนี้นะคะอันนี้ก็เป็นในเรื่องของมีการเปลี่ยนแปลงในช่วง 100 วันแรกของโดนัลด์ทรัมป์นะคะที่มาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีในช่วงที่เขาบริหารงานนะคะ อันนี้เพิ่งจะ 100 วันแรกยังแบบปุ้มเลยนะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่ 3 พฤษภาคมนะคะภาษีศุลกากรก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะเริ่มวันนี้นะทุกคน ก็เตรียมตัวรับอะไรก็จะแพง <laughs> อาจจะวันว่านะอาจจะ ตะขับนะคะในช่วงแรกๆแต่ว่าต่อไปอาจจะ วันคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่ดีนะวันคิดไปทางที่ดีนะทุกคนเพราะว่าสหรัฐจริงๆ ให้ไปไหม ก็โดนเอาเปรียบเยอะนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของเกี่ยวกับยานะซึ่งเป็นราคาแพงนะคะ วันคิดว่านะ วันชอบมองอะไรที่เป็น positive จะดีกว่านะทุกคน โอเค คลิปนี้วันกับคูเปอร์ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ